มาริชาลิสัน one two หลุด Adriano ซัดเรียบร้อย ซ้ายสั่งตายนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง MOMO TARO Channel วันนี้เราจะมารีวิว Adriano กองหน้าสัญชาติบราซิล Overall อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเราใส่ชุดอินเตอร์มิลาน คือใช้ทีมอินเตอร์มิลานในการเล่นนะ ซี เอฟ อยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ เอส เอส อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ แอล เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด อาร์ เอฟ เอ็ม ก็ แปดสิบแปด เหมือนกัน กลางรุก แปดสิบเจ็ด นะ ตำแหน่งที่ที่สุดของ Adriano น่าจะเป็น ซี เอฟ นั่นแหละครับ หนึ่งร้อย เพราะว่า Overall สูงนะ หนึ่งร้อย เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดู A Player Detail กันอีกที Adriano Overall อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมื่อใส่ชุดอินเตอร์มิลานนะ เมื่อใช้ทีมอินเตอร์มิลาน เกมรุก เก้าสิบเอ็ด ball control เก้าสิบแปด เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด พวกส่งลูกส่งก็ปกตินะ ไม่ได้สูงมาก ฟิตจบสกอร์ เก้าสิบเจ็ด นะ ลูกโหม่ง แปดสิบแปด set piece เก้าสิบสี่ speed อยู่ที่ เก้าสิบสาม ออกตัว speed ต้นนะ เก้าสิบหก kicking power เก้าสิบเก้า นะ ตันเลยนะ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง เก้าสิบเก้า balance แปดสิบห้า เนี่ย ตัวนี้ต่ำเลย stamina เนี่ย นิดเดียวเอง แนะนำถ้าเท้าขวายิ่งไม่ถนัดใหญ่เลย เท้าขวา ซ้ายสั่งตายนะ สไตล์ Brazilian ครับ สิบ skill เหมือนเดิม knuckle shot long range drive first time shot แล้วก็ player style ไม่มีนะ ตัวนี้ไม่มี player style แล้วเราจะไปรีวิวกันใน ranking นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ไอ้จริงๆเนี่ย รหัสนี้เป็นของน้องสุทธิพงศ์นะ ต้องขอบคุณน้องสุทธิพงศ์นะที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิว คือ ไอ ดี ของผมอะ ไอ ดี หลักของผมคือเปิดได้คัมเบโซ แล้วก็ชิวู สองตัว Adriano ผมเปิดไม่ได้ แล้วน้องมันเปิดได้พอดี น้องก็เลยส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวตัว Adriano ให้หน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ใน ranking rank น้องก็ไม่ได้สูงมากนะ ก็เก้า เก้าร้อย เก้าร้อยกว่า เกือบ เกือบหนึ่งพันแหละ ไปดูกันเลย จับคู่นานปะเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ นะ เรตติ้ง ก็ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ต่ำ กลางๆนะ สนุก เนี่ย เรตติ้งประมาณนี้กำลังสนุกเลย อ่า จับเจอแล้ว บาร์เซโลนา อ่า เราปรับตัวกันนิดนึง โอ้ หัวตั้งเกือบทุกตัวนะ ความฟิต ความฟิต เดี๋ยวเราเอาริไซริสันลงมาเล่นปีกซ้ายก่อน เราเปเป้ลงมายืนปีกขวา เมสซี่ไปเล่นหน้ารุก ไอ้กลางรุก ไม่ใช่หน้ารุก แผนนี้จะใช้ Adriano ยืนหน้าเป้านะ ผมเคยลอง อันนี้เป็นทีมฝั่งตรงข้ามนะ ผมเคยลองใช้ Adriano ยืนคู่กับไอ้เฟอร์นันโดตอเรส ไม่ใช่ตอเรสดิ คู่กับโรนัลโดด้วย คู่กับตอเรสด้วย อีก ไอ ดี หนึ่งนะ มันไม่ work นะ เดี๋ยว แต่ว่าผมลองหน้าเป้าเนี่ย work นะ เรามาดูกันในเกมเลย บาร์เซโลนาเคลียร์ก่อน แคลิเคนส่งมา เอ็นโกโลกองเต้ออกซ้ายไป มาเซโล น่วงน่วงนะหนืดหนืด อืดอืดยังไงไม่รู้ โรนัลโด โรนัลโดไม่ได้เปิดนะ ไปแฮมได้บอลโยนยาวขึ้นมา ไม่ถึง Adriano โรดี้ดักได้ โรดี้จ่ายมาเฮลิเคนยิง โอ้โห นึกว่าจะโดนแล้ว นึกว่าหายไปแล้วนะเมื่อกี้ นึกว่าแบบตุง ตุงตะข่าย สเตเกนนะ โยนยาวขึ้นมา เรโน่ Adriano มันตัวมันใหญ่นะ แล้วก็มีแบบความแข็งแกร่ง แล้วก็มันบังบอลดีนะ Adriano นะ ออกซ้ายมา มาลิก ซ้ายมา ริชาริสัน วันทู หลุด Adriano ซัด เรียบร้อย ซ้ายสั่งตายนะ อย่าให้เข้า ถ้าเข้าตีนซ้ายเนี่ย จบหลุดเลย ยิงแรงมาก แล้วคมด้วย แต่ออกตัวสเอออกสปีดต้นเนี่ย เก้าสิบ เท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจ เก้าสิบเก้า หรือเปล่า เก้าสิบแปด เนี่ย ผมว่าไม่เร็วนะ Adriano แล้วเวลา Adriano ไล่บอลข้างหน้า อย่าพยายามเอา Adriano ไล่บอลนะ มันเหนื่อยง่ายนะ stamina มันน้อย แล้วหน้ามาคิมมิด เฮลิเคน เล่นกับโรนัลโด เอ้า อันโนโอ้โห จับบอล โอ้โห ฮะ โอ้โห อเล็กซานเดอร์ อาร์โน จับบอลให้โรนัลโดยิงเฉยเลย โอ้โห มีท่าดีใจด้วย ภาพช้านะ โอ้ ดู อาร์โน จับบอลให้โรนัลโด แล้วเขายิงดีโอ้ชนคานเข้าไปเลย มาเร็วเคลียร์บอลเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะ สิบสาม นาที ริชาร์ลิสัน โยนยาวขึ้นไป Adriano โอ้โห โอ้ต้องโมริ ยิงแล้ว เรียบร้อย ผู้ชม Adriano นะเมื่อกี้เข้าไปขัดขวางประตู น่าจะเวอร์อะประตูเมื่อกี้ ออกซ้ายมา มาเซโล โรนัลโด ส่วนใหญ่เขาจะออกขึ้นบอลทางโรนัลโดส่วนใหญ่นะ กระตุกนิดน้อย เดโนเมสซี่ออกซ้ายมายาวๆริชาร์ลิสันคืนไป เล่นแรงพยายามจะจับบอลไว้กับตัวนานนะ เพราะว่ามันน่วงๆ มันอาจจะเสียบอลได้ โอ้นั่นนั่นเนี่ยนั่นไงโอ้ ถ้าไม่กระตุกน่าจะได้ลุ้นเลยหรือเปล่า มาคิมมิดโยชัวคิมมิด เข้าไปมาดีนี่ เอ็งก็โลกองเต้ออกซ้ายไปโรนัลโดอีกแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นโรนัลโดอย่างเดียวเลยนะ ขวาเขาไม่มาเลยนะ ขวาเขาเป็นมาราโดน่านะ ปีกขวาโรนัลโด ไม่ผ่านหรอกอาโนบอกไม่มีพลาดรอบสอง เมสซี่ เดวิดแบ็คแฮม วางบอลไกลดีนะ โยนยาวดีนะ ถ้าข้ามหัวนะ ริชาร์ลิสันได้หลุด หนึ่งหนึ่งกันน้อยเออแน่นอน นี่ไง คาฟู นึกว่าชีฟู คาฟู อ้าว เคนเสียหลักไปดิ สเตเกน จับยาว สเตเกนบอกเลย จับนานๆ โยนยาวขึ้นมา ส่วนใหญ่บอลไม่ค่อยมีอะไรละมันหน่วง เล่นยาก นี่ไงนี่ไงนี่ไงริชาริชาริสัน Adriano บัง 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 โอ้โห โดนมาดินี่จิ้มจากข้างหลังนะ เอาดิ ตำนานเจอ iconic อะ
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
หน้าเป้ากับเซนเตอร์ เปเป้
Well, that's where he wants it.
โอ้ มันกระตุกว่ะ ดูดิ โอ้ เล่นอย่างยาก
Ball is over the line.
กังเต้ทุ่ม ออกมาโรนัลโด โรนัลโด โยนอีกแล้ว
Lobs it in gently.
โอ้ เขาโยนอย่างเดียวเลยนะ
And he's cut it out.
เขาเล่นหน้าเป้าแล้วเขาโยนอย่างเดียวเลย ไม่ไม่กระชากสุดเส้นแล้วโยนอ่ะ อันนี้คือได้ปุ๊บวางวางจะข้ามก็เอาอาเดโนหลุด ต้องเปิดสกอร์แล้วลูกนี้
Adriano.
โอ้โห
It's Adriano!
ไกลไปนะยิงดีนะ แรงด้วยนะ มาเซโล จ่ายขึ้นมา เอ็งโกโลกองเต้ไม่ถึง ติดเลโนเมสซี่
Pass needed to be better than that, and he knows it.
เลโน เมสซี่บังอยู่ ม้วน ม้วนเข้ามา เข้ามาใน ดูด้วยแคมออกซ้ายมา
And it's Beckham.
โมริด คืนไป ริชาร์ลิสัน วันทู โอ้ จะ จะวันทูกับอาเดโน จ่ายไม่ตรงอาเดโนนะ
Cafu. And we hit half-time.
อ่ะ จบครึ่งแรก แล้วครึ่งหลังเรา
Oh, a really good half of football.
ก็ไปดูกันเลย
Shown they have goals in them. As for the next one, should it arrive,
ครึ่งหลังผมเปลี่ยนเอาริชาร์ลิสันออกแล้วเอาโรนัลโดเข้ามาแทนนะ
um, that may have a bigger bearing as to who emerges victorious.
แล้วก็เอากองเต้ กองเต้เข้ามา
Inter Milan leading by one in a finely poised game.
แล้วก็เอาโมริดออก แล้วก็เปลี่ยน แบ็คแฮมกับ พอพ็อกบาเอาพอพ็อกบามายืนกลางรับเลย
It's intriguing to watch. It could easily go either way.
เขาชอบโยนดีนัก เอาตัวสูงๆมามงเลยว่ะ โอ้ มันกระตุกอะทุกคน
Already up and running for the second half.
เล่นยากชิบหาย
Hoists it forward.
อเลสซานโดร คืนมา เทสเตเกน ออกขวามา อาโน ตัดเข้าใน โอ้
Longley.
โอ้โห จ่ายบอลให้เขายิงอย่างนี้ โดนซะ
This could spell danger.
จะได้จำ
Goes for goal!
เรียบร้อย สองสอง
Really well taken goal.
โอ้ยังเดือด
Oh, this is a real show of character.
จ่ายให้เขายิง เสยลูกแรกก็จับบอลให้เขายิง
Rather than let the midfield is whimpering
ลูกสองก็จ่ายให้เขา ยิง
a clever use of counter-attacking. That's the real highlight.
โอ้ เอาซ้ายมา โรนัลโด โรนัลโด คา ฟู
So all square and not for the first time.
โอ้โห ไม่ ผ่าน บังมิดเลย
Ah, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked and uh,
โมโนลาส
I still haven't moved.
โรดี้ อ้าว ปอปอกบา ขึ้นมาสูง แล้วตัดบอลได้ เล่นไป อาเดโน อาเดโน บัง บัง พลิก ซ้าย
Well, they could break here.
โอ้โห ติด เมสซี่ โอ้โหเขวียงคม
Messi!
เมสซี่ ซ้ายขวายิงได้หมดนะ
Goal!
<laughs> ถ้าลูกนี้เป็นอาเดโนไม่น่าเข้านะ ตีนขวาเนี่ยแต่ถ้าซ้ายไม่แน่
The front beautifully dispatched. There was no reaching that.
โอ้ยิงติดนะเมื่อ กี้
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
บวกลูกสอง ซะหน่อยอาเดโน
It was real venom in the strike and,
สามสอง แล้วนะ หกสิบนาที นาทีที่หกสิบ
and clear composure from the placement.
โกโลกองเต้ เล่นกับโรดี้ โรดี้ ออกซ้ายมา
So we have a breakthrough.
โรนัลโดอีกแล้ว
Now how will things develop from here?
เหมือนเขาจะ ชอบนะโรนัลโดนะ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
ไม่ ขึ้นมาทางมาราโดน่าเลย ซานเชส ออกขวามาเปเป้
bang.
อืม ไม่ถึง ไล่อยู่ ไล่ อยู่
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา อาเดโนไล่ บอล
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
เดี๋ยวมันเหนื่อย
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
สตามิน่ามันน้อย โรดี้ โยนอีก แล้ว
Spot on, Peter.
นี่ไง ขึ้นหลังเลย มองขึ้นหลังเลย เซเกนออกซ้ายไป อเลสซานโด
Alex Sandro.
โยนไปโรนัลโดน่าจะหลุดน่าจะหลุด
Forward it goes.
โอ้มันแหลกว่ะ
Cristiano Ronaldo going through.
ดึงกลับ โอ้โหเขารู้นะมันรู้นะ โรดี้
He is not one readily to admit defeat.
ขึ้นมาเฮลิเคน
Don't be surprised if he tries that again.
เฮลิเคนเฮลิเคนโดนบล็อกบาแย่งไปเมสซี่เล่นกับบล็อกบาอยู่บล็อกบาจ่ายมาอาเดโน อาเดโนยังไงโอ้ ติดมาเดนี่
Brushed off the ball there.
อืมคู่นี้นะ
Dashing forward at pace.
นี่ซานโดสไลด์แม่งสไลด์เองนะมันสไลด์เองนะลุง เนี่ย
Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly.
ไปตั้ง auto slide ไว้ เอาตัดมาเฮลิเคนยังไง ลองเล่นพิษโอ้อาโนแกอาโนมาแก้ตัว
Kane. Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
ลูกแรกไป จับ จับให้โรนัลโดยิง อ้าวโรนัล โดมาอย่างนี้ ซ้ายเรียบร้อย
He's gone for it!
ไปเหลืออะไรนะครับ สี่สองแล้วนะ
He was so alert to the possibilities there.
อีกสิบนาทีสุดท้าย
Great stuff. Oh, Peter, you can't teach that.
สุด
You either have it or you don't.
ออกซ้ายมา คิมิด
His anticipation is on another level to everyone else's.
โรนัล โดชนไปหนึ่ง ทีโอ้ยัง แข็งอยู่นะคิมิด
Superb.
อ๋อซานเชสโอ้ย
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
อังเล่ แก้ได้ ออกขวามาเปเป้มันก็ตุกว่ะเฮ้ย มันจะจบอยู่
Inter Milan take a two-goal lead and are looking good for the win.
แล้ว มันก็ตุก ตอนนี้ โรนัลโด โรนัลโดมาคันเต้
Conte.
คันเต้ปอกบาคิมิดคิมิดเบิ้ลเอลิเคนยิง
Oh, he's managed to do it.
โอ้ถ้าสามถ้าถ้าสามสี่นี่แย่เลยนะอีกห้านาทีนี่สนุกเลยแหละ โยนขึ้นมา Adriano หมอมาขวา เปเป้เปเป้ได้ปะ ยังได้อยู่ Adriano โอ้
Gets it back.
ย มันกระตุกอะไรขนาดนั้น
Truthfully, it was hard to see any better outcome there.
มาเซโล มา โรดี้อีกแล้ว
Manolas.
โรนัลโด คิมมิด
Kimmich.
ขึ้นมาเฮลิเคนหลุดหลุดไหมไม่หลุดติดซานเชส ซานโดร
Alex Sandro.
โยนขึ้นมา ติดมาเซโล
Marcelo gets into the right position to intercept.
มาเซโล มองมาโรนัลโด โรนัลโดตัดมาคิมมิดเสียบอลให้กอง
Good idea, just poorly executed.
เต้ จบนะครับ ชนะไป สี่สอง
And that's it.
ไอโน่ก็ถือว่ายิงแรงยิงคมนะแต่
Solid, if not especially fancy,
เท้าขวายิงไม่ ดี
always in control, they did enough to win it.
แล้วก็ ผมว่าช้านะ
How do you look back on the game then, Jim?
แต่เท้าขวายิงไม่ดีเลย แล้วก็ช้า
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
แต่บางบอลดียิงแรงยิงคม คือถ้าเข้าซ้ายนี่คือจบเลยนะ ก็ถ้า เพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่า
For me, they were persistent and ruthless.
ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง สำหรับวัน นี้สวัสดีครับ
That's it from us. Many thanks go to